คุณยายทำอะไรเล่นเกมไหม
<laughs>
<laughs> หัวเราะ
เล่นเกมทำอะไร
เล่นเกมได้เงินต่อถ้าให้ได้เงินครั้งละห้าร้อยบาท
เออโห
แต่ให้แม่ตอบตรงกันข้ามกับที่ถาม
เออ อืม
สมมุติว่าถามว่า อันนี้อะไรแม่ก็ต้องห้ามตอบว่าคือกรรไกรแม่ต้องตอบเป็นอันอื่น แม่จะได้ห้าร้อยได้ไหม
ก็ว่า <laughs>
<laughs> คำถามละห้าร้อยบาท
เออ
เอาวะ
เออยังก็มาโลด
<laughs> เบิ่มดูแม่เด้อเอามา
อะไร
เออ อันนี้อะไรคะคุณยาย
มีด เห็นดิบอกกันผิด
ไม่ได้ละ ไม่ผ่าน
ไม่ได้ ถ้าแม่ตอบ ตามที่ให้บอกเนี่ย แม่เสียเงินห้าร้อย
อืม
คำถามแรกก็พลาดละ
เออ แต่ถ้าแม่ตอบแบบโกหก แม่จะได้ห้าร้อยบาท โอเคปะ
เออ
โอเค เพิ่มเอาอันไหนมา อะไรคะ
มะนาว โอ้ย ลืมเนาะแล้วก็ได้
ไม่งั้นไม่ได้เงินห้าร้อย อันนี้อะไรคะ
กระป๋อง
กระป๋อง เอาไปห้าร้อยบาทร้อยบาท
ค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้อะไร
มีด
เอาไปห้าร้อยบาท
เขาไม่ให้ตอบถูกเขาให้ตอบผิด
โอ้ อันนี้ห้าร้อยห้าร้อยโอ้เอามารวมกันเอามารวมกันเป็น มา มา เอา เอามาคืนมา อันนั้นมันห้าร้อย เอาเป็นอันนี้เดียว อืมเป็นเท่าไหร่แล้วนะ เป็นเท่าไหร่นะ
เป็นหนึ่งพันแล้ว
เอาคืนมาตอบผิด
โอ้เป็นห้าร้อยบ่
ตอบผิดพี่ต้องเอาคืนละ
โอ้ให้ให้ตอบผิดบ่โอ้
เอาคืนมาเสียตังค์แล้ว
ไม่หนึ่งไม่หนึ่งไม่หนึ่ง
โอ้ไม่คืนนะเบิ้ม
ใจส่วนลดส่วนต่างไป
ตอบผิดนะคะ